การดีๆแบบนี้ของเรานะครับ
วัคซีนเพื่อคนไทย
นี่ก็ดีใจ
ครับ
ใช่ครับรู้จักกันแล้วใช่ไหมครับ
มากๆที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่า
วันนี้ทั้ง 3 คนมาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ทีมพัฒนาทีมแพทย์ก็ทำงานอย่างเต็มที่ พวกเราในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็อยากจะช่วยกันครับ
ที่ มาเชียร์ใครครับ
ครับ ก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยระดมทุนในการช่วย
ปอย รู้จัก
มาพัฒนา
เดี๋ยวให้ทีมงาน
วัคซีนโควิด -19 นะครับ ก็อยากจะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
เชิญชวน
ให้
ครับที่วันนี้
เชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนมาบริจาคครับ
ต้องขอขอบคุณจริงๆน้องหมูหยองที่วันนี้เราได้เห็นแฟน
ผ่าน
คลับที่รักศิลปิน
QR code ก็ได้หรือก็ จะ
ช่องทางต่าง
แล้วก็
ช่องทางต่างๆ ผ่าน
อยากจะมาช่วยให้คนไทยเนี่ยมีวัคซีนเป็นของคนไทย
ธนาคารกรุงไทยก็ได้ครับผม
คือตอนนี้กระแสโควิดเนี่ยกำลังจะกลับมาได้ข่าวอะไรอย่างงี้
จริงครับหมูหยอง
ๆครับ
เรามีการแบบปรับตัวยังไงกับสถานการณ์
ครับ ใช่แล้ว
โอ้โห จริงๆ
ใช่แล้วนะครับตอนนี้เหลืออีก 1 คนเท่านั้นนะครับใคร
การทำงานเราก็ยังต้องดำเนินต่อไปแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือดูแลตัวเอง
เอาจริงๆอย่าเขินเลย
ครับ
นะครับ
เรา
ไปที่ไหนก็ใส่
พร้อมแจกเสื้อ
สวม
แมส
จริงๆ
แมสใส่เฟซชิล
สวมแมสครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ถ้ามีวัคซีนในเร็วๆนี้ก็คิดว่า
จริง ไม่เป็นไรยังไงตอนนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง4 คนมากๆเลยนะครับ
สถานการณ์ก็น่าจะกลับมา
ขอบคุณมากๆ
กลับมา
ปกติได้
เลย
ปกติ
ในเร็ววัน
นี่เอา
ก็เดี๋ยวให้เชิญชวนแบบแฟนๆอะไรอย่างงี้มาร่วมโครงการนี้ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์ของเราด้วยนะ
ก้าวหน้า-เทอร์โบนะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วม
ครับผม
ไล
บริจาคนะครับในโครงการ
ฟ์ของเรานะครับก็จะขึ้นอยู่ที่ทางจุฬาลงกรณ์
V-Day นะครับวัคซีนเพื่อคนไทยนะครับ
ครับ
University
ก็
แค่คนละ 500 บาท
นะครับแล้วก็ทางจุฬา
ใช่
นะครับผม
Alumni ใน
ก็อยาก
ก็สามารถบริจาคได้โดย
Facebook นะครับ ก็เรียกว่า
สแกน QR code กับผ่านทางธนาคารกรุงไทยก็ได้
ตอนนี้ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเป็น
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
สะพานบุญให้กับทุกๆคนและกันได้เห็นโครงการดีๆ
มาถึงเรื่องงานกันบ้าง
ครับ
ครับ
แบบนี้ของเรานะครับ
ตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วบ้างอัปเดต
หยกครับไหนมี
โอ้ ดิจิแมนตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วไหม
70 ล้าน
ครึ่งเรื่อง
ครึ่งหนึ่งครึ่งเรื่อง
คน บอกเลยว่า
ครับ แล้วก็สนุกมากสนุกมากๆเพราะว่า
คนต้องหันมามองเลยว่าเอาที่ไหนมาพูด
ด้วย character ของเราสองคนอ่ะที่
ครับมัน contrast
จริงก็อยากจะให้
มัน
กัน
ทุกคนนะครับร่วมด้วยช่วยแชร์กันนะครับเพราะว่าโครงการดีๆแบบนี้
contrast กันมากเพราะฉะนั้นก็เลย สนุก ไปกองสนุกมากครับผม
ไปกองก็คือ
คือเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
เนี่ยอยากไปกองอีกแล้ว
เดี๋ยว
ปราศจากไวรัสโควิด
ใช่ครับเดี๋ยว
ใช่ครับ ด้วยความที่เรามีกัน10คนแล้วก็เวิร์กช็อปกัน
ใช่แล้วนะครับ
3 เดือน
และตอนนี้นะครับศิลปิน
ก็เลยสนิทกันค่อนข้างสนิทกันครับก็เลยแบบอยากเจออยากไป
ที่จะมาขึ้นมอบ ความสุข
ไปเล่นกับเพื่อนด้วยแล้วก็ไปทำงานด้วย
ความสุขความสนุกก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราให้หมูหยอง
plan ว่าจะฉายเรื่องนี้
โยนเข้าเลยแล้วกัน
ประมาณช่วงไหน
ช่วงประมาณปีหน้าครับผม
ยังไม่รู้ครับ
ต้นปีถึงกลางปี
ประมาณช่วงต้นปีกลางปี
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ป๊อกไมเซ็ตด้วยครับ
แล้วเห็นว่าจะมีซีรีส์คู่กันอีกแล้วซีรีส์เรื่องใหม่เป็นยังไงบ้าง
ครับซีรีส์เรื่องใหม่ของเราสองคนเมื่อกี้มาดามปันนี่
ครับ เมื่อกี้มาดามวันนี้
ประกาศไปแล้วนะฮะก็คือเรื่อง
ประกาศแล้ว
Love Stage
ครับผม
เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราสองคนจริงๆเลยนะฮะที่เราเล่นคู่กัน
ซึ่ง ได้ลิขสิทธิ์มาจากญี่ปุ่นด้วย
ใช่เป็นอนิเมะมาก่อน
ใช่
กดดันไหมเพราะว่า
ใช่เพราะว่าแบบเรื่องมันดังมาก
กระแสมันดีมากเลยนะแฟนๆเขาเยอะมาก
แบบแฟนนักอ่านเนี่ยเขาจะแบบ
ก็ กดดันนิดนึงนะ
ส่วนตัวคือกดดันค่อนข้างกดดันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันมีแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว แฟนคลับ Anime เยอะ แล้วก็ มันเป็น ทางญี่ปุ่นเขาทำมาไว้ดีมาก เราก็ต้องแบบ ต้องทำให้
ที่เต็มที่
มันดีอะครับ ต้องทำให้มันเต็มที่
อ๋อใช่ครับก็ จะมีโปรเจกต์ที่เป็นเพลงนะครับก็มีของก้าวแล้วก็ของ
เพลงคู่
เพลงคู่ ก็จะมีผลงานเพลงนะครับที่เป็นเพลงของก้าวแล้วก็
ครับ แล้วก็จะมีเพลงคู่ด้วยครับผม
ใช่ที่เป็นเพลงคู่ด้วยครับที่ปีหน้า
ปีหน้า
โปรเจกต์หลายโปรเจกต์มากที่พวกเราจะได้ทำร่วมกันนะครับผม ก็พวกเราสองคนนะครับก้าวหน้า-เทอร์โบก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ
ครับ
ใคร
Happy New Year นะครับ
ใช่ใครที่เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ขอให้ทุกคนปีหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสิ่งนั้นนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับช่วงนี้โควิดกลับมาแล้วอย่าลืมใส่แมสใส่หน้ากาก
ใช่ ที่สำคัญใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะครับผม
ล้างมือบ่อยๆ ครับผม